สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องปาฎิหาริย์น้อยควายชัยภูมิ มาหาเก็บเห็ดกันเด้อจ้า ตอนนี้มุ่งหน้าสู่ป่าเห็ด บ่รู้ว่าสิหมานบ่ ต้องรอติดตามกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกแรก มีเห็ดยูคาดอกหนึ่งจ้า
เอาเลยเนี่ย อะไรนะ
เลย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  เก็บเลย ดอกที่สองจ้ะ อย่างหน่อยเลย อันนี้ก็ดอกบ่ค่อยสวยปานใดค่ะ เห็ดกอแดง เอาจุบมาเก็บทำไม
เก็บเอง
เอาเฮ็ดบ่ได้
เก็บได้
มา มาเก็บนี่ เก็บนี่ <laughs> ยังใส่ได้อยู่วะ
อันถอดสายออกซิเจนพอดีเลยนะ
<laughs> หัวก็ได้นี่แหละค่ะ นี่ดอกต่อไป ดอกต่อมาพูดผิด เห็ดอะไร เห็ดผึ้งอะไร ทำไมพี่ไม่จับสองมือลูก
เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน
เจออีกแล้วจ้า 3 กิโลดอกหนึ่ง ย่าง 3 กิโลได้ดอกหนึ่ง
ดอกละ 3 โล
เจอแล้วจ้า หนึ่งดอก
ใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่
เห็ด เห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง แต่ว่าค่อนข้างจะแก่ ก็ได้อยู่นะ วาง นี่อีกดอกหนึ่ง ไม่รู้เห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
แน่ใจ
มั่นใจ เนี่ย
อ๋อ โอเค <laughs> เดินจนเหนื่อย เพิ่งจะได้แค่เนี้ย นี่เห็ดกอจ้า เห็ดกอแดงหน่อย <laughs> ต้องหาคนบ่ นี่อีกดอกหนึ่ง
แล้วก็ผ่านไป 10 กิโล
เห็ดหน้าขาวใช่ไหม
หน้าขาว
มันซุ่มอยู่
ถ้ามันมีเห็ดหน้าขาวต้องหาเบิ่ง แสดงว่ามัน
หนึ่งคนเก็บเห็ด <laughs> สองคนสามคนแยกย้ายกันเก็บจ้า ป่าเห็ดก็บ่ค่อยรกปานใดค่ะ
เห็ด เห็ด
เห็ดไร่
เออ เห็ดแล้ว
ทิวทัศน์สวยงามค่ะ มีหินก้อนใหญ่ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดจ้า เห็ดบ่ค่อยมีปานใด
มาเก็บป่าฉันถือกระตานั่นมา ก็ไปกันตลอด อันนี้มันจะหลุดกล่องหมด
มีอีก
ไหน
ปิดมา
เห็ดหน้าขาว
โน่นอีก ตรงโน้นอีก
ไหน
ตรงป่า
ปีนี้เห็ดหายากจ้า รอคนมาเอา มีอีกดอกหนึ่ง ดอกน้อย ผู้ใดตาบ่ดีนี่คือจบค่ะ จบเลยค่ะ ในป่าเห็ดมีก้อนหินสวยงามจ้ะ มีร่องน้ำ มีหยัง สวยจ้ะ สวย จักมาหาเห็ดจะมาหาเบิ่งธรรมชาติค่ะเนี่ย ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ ไหนหม่องไหน
อันนี้ เดี๋ยวลง เห็ดกอแดงใหญ่เลยนะ
เอามา เอามา เอา เฮ้ย นี่ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกอแดง
เห็ดกอแดงใหญ่
เห็ดกอแดงใหญ่จ้ะ
แต่อันนี้มันดอกน้อย
แล้วมันดอกน้อย
มันเป็นกีมัน
มาเก็บเห็ด เอาผักติ้วพร้อมจ้ะ เอาไปใส่แกงเห็ดแซ่บเป็นจัง แซ่บ แซ่บจังอย่างนี้ อีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง <laughs> โดน โอ้ ดอกนี้งามว่ะ ตุปุอยู่
จีน้อยมัน
ถมไว้ ถมไว้ นี่ ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งจ้ะ ก้อนหิน โขดหิน กาฝาก ต้นไม้ใหญ่ นั่งพักเมื่อยจ้ะ เห็ดบ่ค่อยมี เดินจนเมื่อยแล้ว นั่งพักก่อนจักหน่อย สวยงามค่ะ ธรรมชาติ ลมกะแฮงค่ะ อากาศดีมากเลยจ้ะ อันนี้คือผักติ้วจ้า ไว้ใส่แกงเห็ด กินกับป่นก็ได้
เป็นผลงาน
ยอดยังงามอยู่ มาเก็บเห็ดเอาผักติ้วไปนำ เห็ดบ่ทันได้หลายอยู่
กินกับป่น
เอาไปกินกับป่น ธรรมชาติจ้ะ ปลอดสารพิษ
ดูก่อน เห็ดอะไร
เห็ดอะไร พี่ยังไม่จับสองมืออะ
ไม่รู้เห็ดอะไร เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกับดอกนั้นเลย
ต้องไปถามผู้รู้ เก็บก่อน เก็บก่อน ถามผู้รู้
นี่
อันนี้คือเห็ดหน้าขาวจ้า
ดอกไม่ค่อยสวยเลย หนอนมากิน
หากันต่อไป เจอเห็ดหน้าขาวใหญ่จ้ะ แก่เกินแกงบ่
ได้ อ่อนอยู่เลย
ต้องตาดีๆ เด้อค่ะ จังสิเห็น นี่ เหมือนจะมีอีกนะ มีอีกไหม ลองเขี่ยดู
มันมีสองดอก
นั่นนั่นนั่น
เขี่ยไปตรงนั้นเหรอ
เขี่ยหลุด
เขี่ยกระเด็นเลย อื้อหือ อันนี้เหนียว
มันแอบซ่อน มองเห็นแวบๆ นะ เห็ดก่อ เราต้องเขี่ยหาแถวนี้แล้วแหละ เจอเห็ดก่ออีกแล้วจ้า โดนๆ เห็นดอกหนึ่ง ปีนี้เห็ดบ่ชุกจ้ะ ยังได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่
ดอกนี้คือเห็ดผึ้งจ้า
หาหมู่มันใช่ไหม
หาหมู่ <laughs> โดนๆ สิพ้อดอกหนึ่ง
นี่
เห็ดหน้าขาวจ้า นี่อีก <laughs> ลี้จังใดก็เห็น ลี้จังใดก็เห็น นี่อีกหนึ่งดอก
เนี่ย ฝั่งนี้อีกดอกหนึ่ง
ไหน ตรงไหน
นี่อีกดอกหนึ่ง
แหวก
นี่ เห็ดผึ้ง นี่
เจออีกดอกหนึ่งค่ะ
นะ ใช่ไหม
เจออีกแล้วจ้า หนึ่งดอก
เห็ดผึ้งขาว นี่
ใครเขาหงายอย่างนั้น
นี่
เออ
ปลอดภัย
เห็ดกอแดงใหญ่
อันนี้เห็ดกอแดงใหญ่
อ๋อ แล้วก็เอาโคนมาด้วย โคนมันใหญ่
นะ เจออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
เฒ่า เฒ่าเกินบ่
เห็ดผึ้งเขา
อ๋อ เห็ดผึ้งข้าว
เออ
อ๋อ มันเป็นแบบ อุ้ย งามตัวนี้
ยังอ่อนนะเนี่ยมันเป็นเห็ดผึ้งข้าว
เออ อ่อน เห็ดผึ้งข้าว นึกว่าแต่มันเฒ่า
บางคนเอิ้นเห็ดหน้ายู
เห็ดหน้ายูสิ
เพราะว่าหน้ามันบูดเห็นไหม
อ้าว เดี๋ยวเรา แดงใช่ไหม
มา โอเค
ลูกปลาไปไทย
เยอะมาก
เห็ดกอ
เยอะมาก
ใหญ่แต่แบบโดนแทะไปเยอะแล้ว
ถือว่าปลอดภัย หนอนกินบ้าง
นี่อีกจ้า อันนี้เห็ดผึ้ง ผึ้งอีหยังเนี่ย
จัก อย่าถามชื่อเลย บ่จักดอก
กินได้อยู่
<laughs> กินได้ สองดอก
ได้สองดอก
ใส่ไว้สะสม
มีดอกหนึ่ง นี่เจอ
กลุ่มหนึ่งเลย
โดนๆ สิเจอ
อะไรเด้อ
แยะหมดเลยอะ เห็นไหมเนี่ย
ได้เลย
กินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้พี่ แต่แถวนี้เขาไม่กิน มันเป็นเห็ดเทียน เห็ดหยังนะ
กินได้ ที่อื่นกิน แต่เราไม่ได้กิน
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดมันปู
ไม่ใช่
แต่
เยอะเลย ดูดิ ขึ้นเต็มเลย
ไป นี่ดอกหนึ่ง
เดินหันซ้ายหันขวาเมื่อกี้เก็บ เก็บ เก็บสามศอกมาเลย
เหมือนเห็ดเทียนน่ะ ผึ้งเทียนน่ะ โอเค
โอ้ ลอดหูลอดตาคนได้ยังไง อีกหนึ่งดอกจ้า
นี่เถา เบิ่งดอกนี้โอ้ย
เถาบ่นั่น
เถาแล้ว ไปทางเขาอัดลาด อ่ะ เป็นเชื้อ ขาลาย
เห็ดผึ้งขาลายจ้า ดอกต่อไป
จ้า
เห็ดหน้าขาวจ้า
ดอก
ไหนอีกดอก อยู่ในป่าดงพงไพร
นี่
ไหน ได้ ดูดิ เดินมาตั้งไกลได้แค่เนี้ย
แล้วโคนใหญ่ด้วย
เห็ด สวย สวยเด้
อันนี้ผึ้งขาลายเหรอ ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ย งามอ่ะ
เก็บเต็มตะกร้าเลยนะเนี่ย
เก็บเห็ดได้ผักจ้ะ เห็ดบ่ได้ ได้ผัก <laughs> ผักติ้ว
ยอดมัน กินกับป่น ยอดมัน ส้ม แซ่บ
รู้จักบ่จ้า ผักติ้ว ใส่แกงเห็ดกะแซ่บ กินกับป่นกะแซ่บ
มันบ่อยู่เลย
วางไว้ เจอเห็ดกอแดงจ้า รู้สึกว่าสิเฒ่าอยู่นี่
โอ้ เฒ่าแน่ๆ เหลือแต่
เจออีกจ้าดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้สวย เจออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ผู้ใดตาบ่ดีนี่คือจบเลยจ้า เพิ่นเนียนมากเลยอะ แอบได้เนียนมาก เจออีกแล้วจ้า หนึ่งดอก กลมกลืนมากเลยค่ะ เพิ่นเนียนมาก เพิ่นอยู่แบบเนียนมาก ต้องตาดีๆ เบิ่งดีๆ คนหาเป็น
ค่ะ
มาเก็บเห็ดเจอดงผีเสื้อจ้ะ ผีเสื้อเต็มเลย ผีเสื้อ พันธุ์เดียวกันหมดเลย <laughs> โอ้ ผีเสื้อ โอ้ เป็นตาย้านแต่ผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้อ สวยจ้ะ เดินไปถือค้างเพิ่น เพิ่นบินว่อนเลย อีกหนึ่งจ้า ว้าว อันนี้คือเห็ดถ่านเด้อจ้า
เห็ดถ่าน โอเค ก็แม่นบ่มีหมู่เนาะ
เจออีกแล้วหนึ่งดอก เดินทางไกลเมื่อยแล้วจ้ะ ขอพักจักหน่อย อันนี้คือเห็ดนาขาวจ้า โดนๆ สิพ้อแบบหลายๆ ดอก <laughs> 3 กิโล พ้อดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
อุ๊ย หลุด
ไปเก็บเห็ดมาเมื่อยแล้วก็เลยมานั่งพัก ผาน้ำย้อยจ้า ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ลมเย็นคักค่ะ ลมเย็นหลาย อันนี้หมอกจางไปแล้วเด้อค่ะ ลมแฮงคัก เสียงลมทั้งนั้นเลยจ้า ไปเก็บเห็ดแต่ได้ผักติ้วจ้า <laughs> เก็บเห็ดได้ผักติ้ว ถือไว้ เอาสวยๆ เอาไว้ใส่แกงเห็ดนะจ๊ะ เอาไว้กินกับป่นก็แซ่บ ยอดอ่อนๆ บ่ได้เห็ดก็ได้ผักจ้า เก็บควบคู่กันไปเลย โอ้ย ลมแฮงคัก พันไว้ เดี๋ยวมันเหี่ยว หลังจากที่เข้าป่ามาเก็บเห็ดมากะ ตอนนี้รวบรวมแล้วจ้า อันนี้กะต่าแรกได้ โอ้ สวยงาม กะต่าที่สอง <laughs> ตามลำดับจ้า กะต่าที่สาม กะต่าที่สี่ ได้แต่ผักจ้า บ่ได้ <laughs> มานั่งพักค่ะ นั่งพักชมวิว ลมเย็นดีมากเลยจ้า คนเก็บ ขอบคุณจ้าที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปาฏิหาริย์น้อยควายชัยภูมินำเด้อจ้า สวัสดีจ้า